สวัสดีค่ะ ไตปาวันนี้จะพามาทำขนมต้มมะพร้าวอ่อน ขนมไทยโบราณ ไส้หอมหวานมัน เนื้อแป้งเหนียวนุ่มหนึบหนับ ด้วยแป้ง MR 101 CK มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำเนื้อมะพร้าวขูดมานึ่งให้สุก เตรียมไว้สำหรับคลุกหน้าขนมนะคะ ต่อมาเรามาเริ่มผัดไส้กันเลยค่ะ ตั้งกระทะไฟอ่อน นำน้ำตาลมะพร้าว และน้ำมะพร้าวมาคนละลายให้เข้ากัน จากนั้นใส่มะพร้าวขูดตามลงไป ผัดให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยเกลือ แล้วผัดให้แห้งและเข้ากันดีแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมตัวแป้งกันต่อเลยค่ะ นำแป้งข้าวเหนียว แป้ง MR 101 CK และน้ำกะทิมานวดผสมกัน ในขั้นตอนนี้ควรแบ่งเทน้ำกะทิทีละนิด และค่อยๆนวดให้เนื้อเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นแบ่งแป้งที่ได้ออกตามจำนวนสีที่ต้องการ แล้วหยดสีผสมอาหารความเข้มตามใจชอบได้เลยค่ะ นวดให้สีเนียนเข้ากันดีกับแป้งแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาห่อขนมกันเลย นำไส้มาปั้นเป็นทรงกลมขนาดพอดีคำ จากนั้นแบ่งแป้งออกมาห่อตัวไส้ให้มิด แล้วคลึงให้เนียนดีแบบนี้เลยค่ะ นำไปต้มด้วยไฟกลางในน้ำเดือด ต้มจนแป้งสุก หรือขนมลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำแบบนี้ ก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วนำไปคลุกกับเนื้อมะพร้าวขูดที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ คลุกให้เกาะทั่วกันทั้งลูกแบบนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมต้มมะพร้าวอ่อน ขนมไทยโบราณ ไส้หอมหวานมัน เนื้อแป้งเหนียวนุ่มหนึบหนับ ด้วยแป้ง MR 101 CK ตามฉบับไตปากันแล้วค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ